สวัสดีครับนะฮะยินดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ ทีแอนด์ท๊อป ซาวด์เอ็นจิเนียร์ นครสวรรค์นะครับผมวันนี้เราจะมานะครับรีวิวนะฮะเป็น fortuner นะครับคันใหญ่คันนี้เลยนะฮะเข้ามาติดฟิล์มนะครับ อาร์ ทู นะครับซีรีส์เจ็ดนะฮะ มึดนอกสว่างในนะครับผมซึ่งคันนี้นะครับเลือกใช้เป็นซีรีส์เจ็ดนะครับเจ็ดหกศูนย์สำหรับบานหน้านะครับความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและรอบคันนะครับเป็นเจ็ดแปดศูนย์นะครับความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง นะครับผมซึ่งเราจะเห็นนะครับได้ว่านะครับเวลาเรามองเข้านะครับด้านในซึ่งให้ความเข้มนะฮะซึ่งเป็นสีดำที่ ลงตัวและสวยงามมากนะครับผมนะฮะตอบโจทย์นะครับการใช้งานเป็นอย่างยิ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือกลางคืน นะครับผม นะฮะซึ่งตัว อาร์ ทู Series เจ็ด เองนะครับจะมีวารันตีนะครับให้ลูกค้านะฮะเอาไปใช้ได้แบบยาวๆหายห่วงเลยนะครับเจ็ดปีเต็มๆนะครับผม นะฮะซึ่งจะมีนะครับราคานะครับตั้งแต่ เริ่มต้นนะครับสำหรับเก๋งกระบะนะฮะเราจัดโปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ห้าพันห้าร้อย เนี่ยได้อะไรบ้างนะครับหนึ่งเราลอกฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ล้างรถให้คุณด้วยนะฮะ แล้วก็เข้ามาติดฟิล์มนะครับในห้องแอร์แบบนี้เลย นะฮะซึ่งจะ ปลอดฝุ่นนะครับต้องเรียนแบบนี้นะฮะสำหรับนะครับ มุมมองภายในนะครับที่เรามองออกนะฮะก็จะสว่างสดใสแบบนี้เลยนะครับ กลางวันกลางคืนเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ เคลียร์นะฮะ เย็นจริงๆนะครับตัวนี้นะฮะอยากให้ลองใช้นะครับถ้าท่านใดกำลังหาอยู่นะฮะฟิล์มติดรถยนต์นะครับผมแนะนำ อาร์ ทู นะครับซึ่งเป็นฟิล์มยอดนิยมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่งนะฮะ ห้า ห้า สี่ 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 ห้า หกนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ